เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้อยู่กับ Monster Review อีกแล้วนะครับผมเป็น ห้า ดาวธาตุมืดนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับถามกันเข้ามานะ แบบว่าพี่ตัวนี้มันเก่งไหมนะครับ นี่ไปหามาให้แล้วนะ เอามาลองให้ดูนะครับ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันเป็นสี่ดาวหมดเลยนะ ตัวนี้มันเป็น ห้า ดาวเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ อนุบิสธาตุมืดนะครับ หรือว่าเทเบเนาะก็นะครับก่อนจะไปรับชมฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ของเราด้วยนะครับผมไปพร้อมแล้วลุยกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสาย เอช พี นะครับณเลเวล สี่สิบ base เอช พี หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า Attack หกร้อยเก้าสิบสอง นะครับ Defense หกร้อยสี่ แล้วก็ Speed หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ปลุกขึ้นมาได้ skill เสริมความแข็งแกร่งนะครับ โดยรวมนะครับผมตัวเองเป็นสาย เอช พี เนาะ Attack ค่อนข้างน้อยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการทำ rune นะครับ ไม่เหมาะกับการทำ Attack นะ เดี๋ยวพาไปดู skill นะว่าทำไมถึงไม่เหมาะกับการนะทำ Attack นะครับ แล้วก็มันทำอะไรได้บ้างเนาะ เล่น combo ยังไงได้บ้างนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการตีสองครั้งนะครับ แต่ละครั้งมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะห้าม heal ศัตรูเป็นเวลาสอง turn เนาะ ก็เหมือนอนุบิสธาตุทั่วไปนะ ก็คือตีสองฮิตนะครับ ปึกๆนะครับ อืม ห้าม heal เนาะ อัพเต็มนะครับ อัพเต็มก็จะได้นะครับ โอกาสจาก สามสิบเนี่ยเพิ่มเป็น ห้าสิบ โอกาสครึ่งๆเลยนะในการติดห้าม heal นะครับ ท่าสองนะครับ ท่าสองเนี่ยเป็นการกระโดดนะ เอาไอ้เนี่ยไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ที่ถืออยู่เนี่ยนะเพื่อนๆ เป็นการทำ damage เป้าเดียวนะครับ สร้างความเสียหายตามสัดส่วน Max เอช พี ของตนเองนะ ก็คือยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงนะครับ แล้วก็ฟื้น เอช พี ของพรรคพวกทั้งหมดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายนะครับ ก็คือทำ damage ได้เท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็จะได้เอ่อฮิวด้วยเนาะ ฮิวด้วยเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหาย สมมุติว่าทำได้ หนึ่งร้อย นะครับ ก็ฮิวไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือฮิวสามสิบ นะครับ ทำได้ สามพัน ทำได้ หนึ่งพัน ก็ฮิวสามร้อย อะไรประมาณนั้นเนาะ ยิ่ง เอช พี ของศัตรูแย่ลงนะครับ ท่านี้ยิ่งแรงขึ้นด้วยนะ ก็คล้ายๆกับอนุบิดไฟนะครับผมท่านี้เนาะ อัพเต็ม cooldown แค่สอง turn เท่านั้นนะครับ มาดู skill highlight กันบ้างครับผม skill ultimate นะครับ นี่เลย ความแตกต่างมาอยู่ตรงนี้ทุกคน อันนี้เป็นท่าหมู่นะ เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ ก็คือตีหมู่เลย ลงทันนะฮะ เอ่อ ลงทันมฤตยูนะครับ อืม สร้างความเสียหายนะ สองครั้งนะครับ ก็คือตีสองครั้ง ตีหมู่สองครั้งนะครับ ตามสัดส่วน เอช พี สูงสุดของตนนะครับ และทิ้ง เอฟเฟกต์ Branding นะ หรือตาประทับไว้สอง turn นะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็จะสร้างเกราะเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ทำได้ ให้กับพรรคพวกทุกตัวเป็นเวลาสอง turn นะครับ หากพรรคพวกหรือศัตรูตายนะ ในช่วง cooldown skill นะครับ ก็จะถูก reset นะครับ เรียกว่า cooldown ไอ้ท่าเนี้ย อัพเต็ม cooldown สี่ turn แต่ว่านะครับ มันออกไปตีหมู่นะ แล้วกระโดดท่านี้ไปตีสองครั้ง ตึกๆนะครับ มีติด branding ได้เกราะด้วยนะ เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ทำได้ให้กับพรรคพวกทุกตัว ก็มีเกราะขึ้นมา คล้ายๆกับอนุบิดไฟนะ นึกออก นึกถึงอนุบิดไฟไหม หลายๆคนน่าจะเคยเล่นเนาะ อนุบิดไฟมีเกราะให้ตัวเดียวใช่ไหม เกราะนั่นหนาตาม เอช พี ของอนุบิด แต่เนี้ยมันจะเป็นเกราะเหมือนกัน แต่ว่าให้กับเพื่อนทุกตัวเลย แต่ว่านะครับ เกราะเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ทำได้เนาะ ก็ สมมุติใช้ไปแล้วนะครับ ไม่มีศัตรูตายเนาะ แต่ว่า ฝั่งเราโดนตีตายอย่างเงี้ย cooldown skill นี้ก็รีนะ หรือว่านะครับเราทำ damage จาก skill นี้ไปนะครับ มีใครตายสักตัวหนึ่งอะ skill นี้ก็รี cooldown เท่ากับว่านะครับ มันจะถูก reset ก็คือ คือใช้ได้อีก ใช้ได้อีก ใช้ได้อีกนะก็คือดูดูดีไหมฟังแล้วดูเหมือนเก่งนะ <laughs> นะฮะ Leader Skill นะครับ เพิ่ม เอช พี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ในเนื้อหากิลนะครับ ซึ่งตีนิดนึง คือมันเป็น monster ห้าดาวนะครับ แต่ให้ lead สามสามในกิล ไม่น่าจะเป็น lead all นะ ถ้า lead all ได้แจ่มเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่ตีแรงตาม เอช พี นะครับ rune ที่ทำก็เลยต้องเป็น เอช พี มี crit rate crit dam นะครับ แล้วก็มี speed ประมาณนึงนะ ไม่ไม่ควรช้ามากนะครับ แต่ออกควรออกเป็นตัวสุดท้ายเนาะ rune ที่แนะนำนะครับ ถ้าเกิดอยากใช้ skill สามแบบแรงๆ ก็ใส่เป็น rate เลยครับเนี่ย rate นะครับ แล้วก็วิวนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะโดนฝั่งตรงข้ามนะขัดก่อนนะหรือว่าอาจจะรี skill ไปเนาะ artifact ก็ใส่เป็น เอช พี เลยครับสองข้างเนาะอาจจะเป็นอ่า skill สามนะครับอ่ะ artifact นะ artifact ใส่เป็น เอช พี เลยนะครับ แล้วก็เลือกนี่เลยอ่า damage นะครับผม damage จาก เอช พี ได้เลยนะ ตรงนี้นะครับนี่ damage จาก เอช พี นะครับ damage จาก speed นะครับผมหรือว่า อ่า crit damage เมื่อ เอช พี ศัตรูแย่ลงก็ได้นะครับผม หรือจะเป็น skill สาม crit damage บวกก็ได้นะครับผมมาของผมทำไว้ stat ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมไปลองให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก่อนอื่นนะ ขอลองใน arena ก่อนแล้วกันนะครับผม arena เนาะ สมมุติว่าเรามีใครอีกล่ะ สมมุติว่าเรามี อ่าเอาตัวที่มัน น่าจะตายง่ายๆหน่อยอ่ะสมมุตินะ สมมุตินะครับ แล้วก็ตัวถึกๆสักตัวหนึ่งอ่ะผมจะลองเอาโนบิดไปตีทุกคน ลองเอาโนบิดไปตีนะ ดูท่าสามนะครับ สังเกตว่าเดี๋ยว cooldown เราจะรีนะเพราะเราฆ่าไปสองตัวนะครับเอส cooldown skill สามนะ เห็นไหม รีแล้วก็โดดเข้าไปอีกนะครับ ติด binding สองที ตึกตึกนะครับผม อันนี้ไม่มีใครตายติด cooldown นะ แต่ว่าตายแล้วเรียบร้อย <laughs> โดนลิงกระซวกไส้แตกนะครับ อ่า ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวผมไปลองใน arena ให้ดูดีกว่านะ เอาแบบชัดๆนะ แบบเอาไปลองเล่นเนาะ บ้านก็ เฮ้ย นี่เราปล่อยบ้านใช่ไหมเนี่ยทำไมมันไม่มีบ้านที่แบบสมน้ำสมเนื้อสมราคากับเราเลยเนี่ยทุกคน นะครับ แล้วเดี๋ยวเอาสลัดเนาะ สลัดน้ำนะครับ สลัดน้ำอีกสักตัวหนึ่ง สลัดน้ำอยู่ไหน น่าจะอยู่ในคลังนะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง อ่ะนะครับ ไป บ้านนี้แหละ มันแลน่าจะดูดีสุดแล้วนะครับ ก็ combo นะก็ถ้าเกิดเราเล่นนะครับ ทีมนี้นะ ก็ ผมตีธรรมดาไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวดู damage นะ damage ที่ทำได้นะครับ สองฮิตนะ อันนี้คือนะครับ แน่นอน reset cooldown skill สามใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมขอหาบ้านที่มันตึงๆหน่อยทุกคน มันไม่ตึงเลยอ่ะ อ่ะบ้านนี้ได้ไหม บ้านนี้เดี๋ยวลองดูนะว่าไหวหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดไปเจอบ้านที่เป็นสาย เอช พี เยอะๆ ทีมรับสาย เอช พี เยอะๆ บอกเลยว่าบางทีตีไม่ตายนะ ถ้าเกิดว่าไม่ตีเกาะแตกนะครับ สำคัญมากไอ้ skill เกาะแตกนะทุกคน อันนี้ผมก็ลดเกรดไปก่อนนะ เพราะว่า speed เรามันไม่ได้สูงมากเนาะ อ่ะ อันนี้คือตายไปหนึ่งตัวเห็นไหม พอมันตายไปหนึ่งตัวนะครับ เราก็จะได้เกราะขึ้นมาด้วยนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับการเล่น arena นะ แต่ arena เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากได้แบบ ศาสตร์แบบจริงจังเลยอะแนะนำว่าคุณไปเล่นไอ้ตัวนี้ดีกว่า โอนิมุชะไปนะครับ มันจบเลยในทีเดียวเนาะโหอันนี้ผมจะทันเขาไหมเนี่ย ถ้าโจกไม่สาดน่าจะตายอยู่นะ น่าจะได้อยู่นะ โอเค เราได้ออกก่อนนะครับ เราขั้นมาได้เนาะ แล้วก็ลดเกียรติไปก่อนนะครับ อ่ะ ดูท่านี้นะทุกคนนะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่ก็เป็นการเล่นอนุบิดนะครับ สายศาสตร์เนาะ ก็สนุกดีนะครับ เดี๋ยวไปดูใน Guild War Siege War กันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เดี๋ยวไปตีบ้าน ตีบ้านใครสักคนหนึ่งดีกว่าในนี้แหละแหละนะครับ เอาบ้านไหนดีทุกคน เอาบ้าน บ้านนี้ไหมลองบ้านนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปลองบ้านนี้กันนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมจะเอาไปเล่น combo นะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็น lead เอช พี นะครับ มีตัวลบ buff ด้วยฮิวด้วย แล้วก็ทำเกาะแตกนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ดูว่าแจ่มไหมนะครับ นี่ลบ buff ไปก่อนนะฮะ ปึ้งเอ้ย ลบดีไหมทุกคน จากนั้นนะครับ เกาะแตกเข้าไป โอ้โห เสียดายไม่ยอมติดนะ ถ้ามันติดที่อีฟิตน้ำดีเลยนะครับ ปึกปึกเห็นไหมอ่ะ อันนี้ตายไปหนึ่งตัว ไอ้นี้มันมีคืนชีพ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะ อ่า สามารถนะครับ reset cooldown ได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูเนาะ อ๋อ reset ได้นะครับ อย่างนี้ reset ได้ก็แจ่มเลยทุกคน เนี่ย ดูดิ ก็คือแจ่มไหม เก่งไหมล่ะนะครับ เนี่ยแล้วเราก็ได้ใช้ skill อีกแล้วนะครับ <laughs> ทำเป็นเล่นไปทุกคนของดีเหมือนกันนะเนี่ย เรียกว่า ตีอยู่ฝั่งเดียวเลยนะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เห็นไหม ได้ใช้ skill อีกแล้วนะครับ ปัก ปัก เห็นไหม โอ้ ของดีทุกคนนะครับ ใครมีลองไปเล่น ลองไปปั้นดูนะ ส่วนใน Arena เนี่ย ใน อาร์ ที เอ นะ เดี๋ยวพาไปดูใน อาร์ ที เอ อาร์ ที เอ ก็เล่นได้ แต่ว่าใช้ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ซึ่ง อาจจะเล่นต้องเล่นเกมยื้อนะ ผมขอดูก่อนนะ ที่ผมเล่นไว้ <laughs> มันเล่นไม่ได้ทุกคน เออ ตานี้ใช่ไหม เดี๋ยวลองไปดูตานี้ตานี้ที่เล่นไว้นะครับจำไม่ได้ละ เล่นก็ค่อนข้างค่อนข้างลำบากหยิบไม่ได้ทุกตานะสังเกตใน อาร์ ที เอ จะมีไม่กี่คนนะที่เล่นอนุบิดมืดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู ก็พยายามเล่นเนาะพยายามเล่นให้ดูนะครับ ฝั่งตรงข้ามหยิบม้าลมขึ้นมาเนาะแล้วแบนเสือนะครับ เราคิดว่าม้ามันน่าจะสู้ดีเคไม่ไหวเนาะแล้วก็ แน่นอนครับเรามาถึงเราเล่นก่อนเลยครับเพื่อนๆนี่นะฮะเล่นมาแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามกลางเกาะไปแล้วทุกคน อันนี้ผมมาเก็บ skill สามไหม skill สามถ้ากลางตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแม้แต่อันใดทั้งสิ้นนะครับก็เลยแบบ ไม่เป็นไรแหละเนาะเอาเดี๋ยวค่อยใช้เดี๋ยวค่อยใช้ skill สามนะครับรอก่อน รอจังหวะสวยๆก่อนรอปีกหมดนะรอจินถ้าเกิดจินไม่ตายได้โรยเนี่ยน่าจะได้ใช้นะครับ นี่อันนี้ม้าม้ามันหลุดแล้วมันโดน banding แล้วนะ เดี๋ยวก็ฮิวขึ้นมานะครับ นี่เป็นไงโดนฟาดเข้าไปแรงขึ้นไปอีกนะเพราะว่าโดน banding เข้าไปด้วยนะครับ ม้าก็ถึงกับต้องกางเสี่ยงเลยนะเสี่ยงแล้วก็กางมายิงนะครับ นี่เป็นไงทุกคนแจ่มไหมแล้วก็ฮิวด้วยนะเมื่อกี้นะครับพอฆ่าได้รี cooldown นะครับผมเห็นไหมติดตาประทับนะครับผมนี่ โอ้โหผมบอกเลยนะครับว่า เอาเรื่องเอาเรื่องจริงๆนี่ตีเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดเราตายนะฝั่งเราตายเราก็ได้ skill อีกนะครับนี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะอันนี้เราได้อีกแล้วนะครับเพราะว่ามันรีแล้วนะ โอ้โหแล้วลิงแม่งน่าเกลียดมากทุกคน ลิงแม่งน่าเกลียดมากเพื่อนๆลิงมันสุดๆเลยนะ สรุปว่าไม่ได้เล่นตายก่อนนะครับ ตานี้ก็แพ้ไปแพ้ลิงตัวเดียวเลยนะก็ประมาณนี้นะสำหรับ อ่าอนุบิดธาตุมืดนะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู rune ใน อาร์ ที เอ ก่อนเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะว่ามันเป็น อ่ะนะครับถ้าใน อาร์ ที เอ เนี่ยแนะนำทำเป็น อี เอ็กซ์ View นะครับผมก็จะได้ใช้สอยใช้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะกว่าเดิมนะครับประมาณนี้เนาะเป็นสาย เอช พี นะครับ ก็มีความถึกระดับหนึ่งมี damage ระดับหนึ่งเนาะมันเก่งตรงที่ถ้าเกิดว่าเราฝั่งเราตายหรือว่าฝั่งตรงข้ามตายครับมันจะได้รี skill สามเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นได้นะ เล่นได้นะครับแต่ไม่ถึงก็เก่งมากอืมอยู่ระดับ ระดับทั่วๆไปนะ <laughs> เป็นห้าดาวสักตัวหนึ่งแล้วกันนะที่เกือบถูกลืมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอนุบิดมืดหรือว่า ที บี นะครับผมใครมีก็ลองเอาไปเล่นดูเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Blue Channel ด้วยอยากให้ทำคลิปอะไรนะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ